สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็ได้ปลาหลังเขียวมาเนาะค่ะ 3 กิโล ก็สิพามาเฮ็ดปลาหวานกันจ้า ไว้ถ้ากินเองเนาะ เป็นการถนอมอาหารชนิดหนึ่งค่ะ เริ่มต้นด้วยการที่เฮานำปลามาแล่ค่ะ แล่โดยแล่ทางท้องนะคะ จะบ่คือจั่งเฮาแล่ผ่าปลาน้ำจืดนะคะ ที่แล่ทางหลัง อันนี้เฮาแล่ทางท้องค่ะ แล้วเฮาก็เอามาล้าง ล้างน้ำประมาณสองน้ำค่ะ เพื่อให้เกล็ดมันหล่นออกเนาะค่ะ ก็ล้างแล้วเฮาก็ต้มน้ำนะคะ เอาเฮ็ดน้ำเชื่อมไว้ เฮ็ดน้ำเชื่อมแล้วก็เติมเกลือลงนิดหน่อยนะคะ แล้วเฮาก็ไปแช่ค่ะ คือว่าเฮาแช่ไว้นะคะ ประมาณ 3 ถึง 3 ชั่วโมงนะคะ เฮาแช่ไว้จนกว่าน้ำหวานจะเข้าไปในตัวปลานะคะ ถ้าผู้ใดจะเติมสีมันเป็นสีสันกับสีแดงสีหยังนะคะ เฮาก็แล้วแต่เฮาจะใส่ไปเนาะค่ะ แต่ว่าส่วนตัวหนูบ่ใส่นะคะ แล้วก็เฮาก็เรียงใส่จานนะคะ แล้วเฮาก็สิจะโรยงาทีหลังนะคะ